ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ปริศนาในป่าลึก ตอนที่หนึ่ง ประพันธ์โดย กรสุกร เสียงปืนดังแผดขึ้นในกลางดึกวันหนึ่ง คล้ายยิงสลุดขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณ ในมือของคนเหล่านั้นถือคบไฟ และตะเกียงสีสว่างจ้า ปากโห่ร้องเอะอะโวยวาย ด้วยความโกรธแค้น แสงไฟกับผู้คนนับสิบ ดูคล้ายสงครามกลางเมือง ผู้ใหญ่ผันนำลูกบ้านออกมาตรงกลางลานดิน หนึ่งในนั้นมีหมอดุ หมอผีประจำหมู่บ้าน ความจริงแล้วแกเป็นคนธรรมดาทั่วไป หากเพียงแต่แกเคยร่ำเรียนวิชาไสยศาสตร์มาบ้าง เมื่อตอนออกบวชแสวงบุญตามป่าตามเขา แถบชายแดนอีสาน พอแกสึกออกมา ก็มีวิชาความรู้ พร้อมด้วยรอยสักเต็มตัว ซึ่งเมื่อว่างเว้นจากการทำไร่ไถนา แกมักจะช่วยเหลือชาวบ้าน โดยการรักษาไข้ เป่าหมากฝากรัก โดยไม่ได้คิดราคาค่างวดอันใด นอกจากคำคูเพียงหยิบมือ ชาวบ้านในหมู่บ้านน้ำหลาย คืนนี้มารวมตัวกัน เพื่อตามล่าไอ้โหมด คนงานชาวขแมร์ที่หลบซ่อนตัวจากการกระทำชั่ว เข้าไปในป่าดิบท้ายหมู่บ้าน ไอ้โหมดมันเป็นคนต่างด้าว เข้ามาทำงานหาเลี้ยงชีพ ด้วยการรับจ้างตัดไม้ในป่าสัมปทาน และด้วยความที่มันเป็นคนชอบดื่ม มันจึงทำเรื่องผิดไป จากสิ่งมนุษย์ทั่วไปที่พึงกระทำ ไอ้โหมดมันสักเลขยันรอบตัว จากหัวลงมาถึงต้นขา แทบจะหาที่ว่างไม่มี ที่สำคัญมันไปเรียนอวิชชาลึกลับ มาจากบ้านเกิดมัน โดยที่มันมักจะแสดงปาฏิหาริย์นี้เสมอ เมื่อยามที่เมาได้ที่ ในค่ำคืนไร้แสงตะวัน ผู้ใหญ่ผันบอกกับหลายๆคนว่า ไอ้โหมดมันมีวิชาจระเข้ มันเป็นการไล่คาถา เพื่อให้เนื้อหนังเป็นเกล็ดแข็งหนา ฟันแทงไม่มีระคาย ทั้งปีนป่ายเคลื่อนไหว ก็ไม่ต่างไปจากตุ๊กแก หลบซ่อนอำพราง ดูแล้วก็เหมือนกับจิ้งจกเปลี่ยนสี ยิ่งคมเขี้ยวก็ดูคล้ายจะเป็นมีดโกนชั้นดีนี่เอง เมื่อถึงเวลาหิว ก็จะออกล่าวัวควายของชาวบ้านกิน เพื่อประทังความอยาก คำพูดที่ออกจากปากผู้ใหญ่บ้าน สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก เหตุการณ์แปลกๆที่ช่วยเสริมเรื่องเล่าของผู้ใหญ่ผัน ยิ่งเสริมความฝังใจให้กับเหล่าชาวบ้าน เรื่องมีอยู่ว่า ในเวลาย่ำค่ำที่ชาวบ้านน้ำหลายเริ่มปิดประตูบ้าน กำลังเข้าใต้เข้าคบ มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความตกใจ ชาวบ้านต่างแตกตื่นมามุงดู เมื่อผู้ใหญ่ผันไปถึงบ้านต้นเหตุ พบว่าเป็นหญิงสาวรูปงามบ้านหนึ่ง ยืนนุ่งผ้าถุงร่างกายเปียกปอน จากการสอบถามทราบความว่า มีชายหัวล้านร่างใหญ่ดวงตาสีเหลืองโปน นั่งแอบอยู่บนหลังคาสังกะสี มันมองดูหล่อนล่อนจ้อนอาบน้ำ ปากก็แสยะยิ้ม ลิ้นสีแดงแลบเลียฝ่ามืออยู่พักใหญ่ ฟันเหลืองๆที่ดูเหมือนเขี้ยวนับสิบ กัดกระทบกันกุบกับ หล่อนตกใจจึงร้องสุดเสียง พอดีที่พ่อเธอพังประตูเข้ามา ไอ้ร่างยักษ์จึงกระโดดหายไปกับความมืด เหตุการณ์ผ่านไปโดยไม่สามารถจับมือใครดม วันไหนที่ไอ้โหมดมันเมา แต่ไม่ถึงดีกรีที่มันประสงค์ มันก็ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาแบบผิดๆ โยกย้ายตะกายฝา ลักขโมยขวดเหล้าสองสามขวด ในร้านค้ากลางหมู่บ้าน พอเจ้าของร้านจุดตะเกียง ก็พบหน้ากันจังๆ จึงได้รู้ว่าหัวขโมยเป็นไอ้โหมด คนงานตัดไม้นั่นแหละ ก็เกิดการชกต่อยกันเลือดตกยางออก ร้อนไปถึงผู้ใหญ่ผัน ต้องหาทางไก่เกลี่ยห้ามความ แล้วก็ขู่ว่าหากเกิดเรื่องแบบนี้อีก จะไม่เอามันไว้ในหมู่บ้านอีก เรื่องวุ่นวายต่างๆก็เลยเงียบหายไป ผ่านไปหลายเดือน เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีก ฝูงวัวที่ชาวบ้านผูกเลี้ยงไว้ตรงใต้ถุนบ้าน เกิดร้องขึ้นมากลางดึก เสียงมันเหมือนตื่นตกใจอะไรสักอย่าง ตอนแรกเจ้าของบ้านไม่ได้คิดอะไร แต่ผ่านไปไม่นานเสียงวัวเหล่านั้น ก็ร้องลั่นแทบขาดใจ เจ้าของบ้านจุดตะเกียงเจ้าพายุเปิดประตูลงมา คิดในใจว่า คงถูกหมาจรจัดมากวน แต่สิ่งที่พบเห็นตรงหน้า กลับเป็นกองเลือดและซากวัวที่ขาหลังถูกกัดเว้าแหว่งไป ด้วยความตกใจและคนโกรธแค้น จึงรีบวิ่งไปคว้าปืนภายในบ้าน เขาวิ่งมาที่กลางลาน แล้วลั่นไกลูกซองเบลเยียมตาเสือขึ้นฟ้า ดังสนั่นกัมปนาทในกลางดึก ปากก็ร้องตะโกนด่าฟังไม่ได้สับ เพียงไม่นานกลุ่มผู้ชาย นำโดยผู้ใหญ่ผัน ก็ตรงมายังจุดเกิดเหตุ กลด่าผู้ที่กระทำความชิบหาย ให้กับเจ้าของทรัพย์สินในค่ำคืนนี้ และแน่นอนพวกเขาเชื่อว่า ต้องไม่ใช่ใคร นอกจากไอ้โหมด ชายผู้หนึ่งในหมู่คนเหล่านั้น ตะโกนด้วยเสียงอันดัง ฉันออกมาจากบ้าน เห็นไอ้โหมดวิ่งสวนทางเข้าป่าไปเมื่อครู่นี้เองจ้ะ พ่อผู้ใหญ่ เสียงอื้ออึงดังขึ้นมาทันทีหลังจากจบประโยค ว่าแล้วมันมีท่าทางแปลกๆ เหมือนรีบไปไหนสักแห่ง ชายหนุ่มรีบเสริม ไหน ทางไหนวะ นำกูไปที คืนนี้แหละมันต้องเห็นดีกับกู ผู้ใหญ่ผันประกาศด้วยเสียงกาดเกี้ยว มันไปทางนี้จ้ะ มันคงเข้าไปในปางไม้ ที่มันทำงานนั่นแหละ ไอ้หนุ่มชี้ไปทางป่าทึบท้ายหมู่บ้าน เหงื่อการเม็ดโป้ง เริ่มมีให้เห็นหมู่ชายเหล่านั้น เป็นที่รู้กันดีว่า ในป่าดงดิบยามค่ำคืนนั้น มันไม่น่าพิสมัยเท่าใดนัก พวกมึงจะไปกลัวอะไรวะ มันคนเดียว เราไปเป็นหมู่ ของดีหรือก็เต็มไม้เต็มมือ เสียงแหบแห้งของหมอดุ เป่งขึ้นมาอย่างแผ่วเบา แกท่าทีเคร่งขรึมจนไม่มีใครกล้าขัด ผลคือต้องออกเดินทาง เพื่อตามล่าไอ้โหมดมารับโทษให้จงได้ ด้วยความเร่งรีบสิ่งที่เราชายเตรียมไป ก็เห็นจะมีแค่มีดเหน็บ ไฟส่องทาง แล้วก็ปืนคู่ใจ คนละกระบอกเท่านั้น เพราะถือดีว่า คงใช้เวลาไม่นาน ในการลากคอไอ้ชั่วมาส่งทางการ แสงไฟกลางลานบ้านสว่าง เรียงรายกันเป็นแถว มุ่งหน้าไปสู่ป่ารกทึบเบื้องหลังหมู่บ้าน อีกไม่กี่มากน้อย ก็จวนจะเที่ยงคืนแล้ว อากาศในหมู่บ้านแลดูจะอบอุ่น กว่าในป่าที่มืดสนิทหลายเท่าตัว ไม่มีการพูดคุยอันใด พวกเขาเร่งฝีเท้าไปข้างหน้า นานทีที่ผู้ใหญ่ผันจะใช้ไฟจ่อไปที่พื้น เพื่อหาร่องรอยเส้นทางที่มุ่งไปนั้น พาพวกเขาไปสู่ปางไม้ของนายทุนฝรั่ง ซึ่งได้สัมปทานจากนักการเมืองรายใหม่ เหงื่อในมือของผู้ใหญ่ ซึมออกมามาก จนต้องเช็ดกับแขนเสื้ออยู่บ่อยครั้ง บ่งบอกให้รู้ว่าแกกำลังตื่นเต้น เพียงแค่เสียงเหยียบกิ่งไม้หักเท่านั้น ยังทำให้ทุกปากกระบอกปืน ต้องวาดไปยังต้นเสียงทุกครั้งไป ไม่มีใครกล้าพูดคุยกันแม้แต่น้อย จากความแค้นใจของเหล่าชายหนุ่ม บัดนี้แทบจะแทนที่ด้วยความหวาดกลัว ในความลึกลับของป่าไปจนหมดแล้ว คงมีก็เพียงแต่หมอดุกคนเดียว ที่เดินแบบสบายใจ จุดม้วนยาเส้นพ่นควันฉุย เหมือนไม่สนใจกับสภาพกดดันในขณะนี้ ผู้ใหญ่ผันเห็นท่าไม่ดี จึงออกความเห็นให้เหล่าลูกบ้านได้ตัดสินใจ กูว่ายิ่งเดินยิ่งไม่เห็นทางว่ะ พวกเราเจ็ดแปดคน มาขัดห้างนอนพักเอาแรงก่อนดีกว่า ชายคนหนึ่งพูดเสริม ก็ดีนะผู้ใหญ่ ขาฉันก้าวไม่ค่อยออกแล้ว ไม่ได้กลัวหรอกนะ แต่มันมืด น้ำเสียงของมันช่างขัดกับเนื้อตัวที่สั่นเทา พ่อผู้ใหญ่รีบตัดบท ไว้ใกล้รุ่ง เราค่อยลงมาล่ามันต่อ มันไปไหนได้ไม่ไกลหรอก เห็นดังนั้นแล้ว ทุกคนจึงจัดแจง ขัดห้างแบบหยาบๆ ตามมีตามเกิดให้รวดเร็วที่สุด ก่อนที่จะแยกย้ายกันขึ้นไปนั่งห้าง และหลับนอนเพื่อพักผ่อน มีก็แต่หมอดุกคนเดียว ที่ขอแยกออกไปนอนบนโขดหินใหญ่ ด้วยเห็นว่าคาถาอาคมของตน เข้มขังอยู่พอตัว จึงไม่จำเป็นต้องกลัวเกรงในสิ่งใด สักพักทุกคนจึงเริ่มทยอยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย หลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ นายบ้านผันก็ต้องสะดุ้งตื่นแบบสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้ชาย ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ที่ไหนไกล คงจะเป็นบริเวณใต้ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งใกล้ๆนี้ ผู้ใหญ่ขนลุกวาบเย็นไปถึงข้างใน เมื่อลมที่พัดมาต้องหน้าแกในยามนี้ มีกลิ่นแปลกๆลอยปะปนมาด้วย กลิ่นมันคล้ายหมาแก่ที่ไม่อาบน้ำมาหลายเดือน ผสมกับกลิ่นใบไม้เปื่อยแห้งขมติดคอ ใช่แล้วนี่มันสาบเสือ ไม่ทันสิ้นความคิด เสียงคำรามในลำคอของเจ้าตัวก็ดังขึ้นมาในความมืด ฮึม ฮึม ฮึ เสียงใครบางคนถึงกับร้องไห้เมื่อสิ้นเสียงเสือ แล้วเสียงเหมือนคนลากกระสอบหนักๆก็ลากผ่านใต้ต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ ผู้ใหญ่ผันมือสั่นพับๆหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ มันใกล้เหลือเกิน แกพยายามจุดไฟตะเกียงเจ้าพายุให้สว่างขึ้น ด้วยใจที่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไม่ทันที่จะจุด ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่าจุดไฟนะ เดี๋ยวมันรู้ว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้อีกหลายคน เสียงใครคนหนึ่งกระซิบเบาๆด้วยความกลัวหัวหด ปะโธ นั่นมันพวกเรานะ ไอ้เสือบ้าที่ไหนมันจะมาคาบใครไปวะ เงียบอยู่อึดใจ ลูกบ้านคนหนึ่งก็ตอบ ไอ้ยงสิพ่อผู้ใหญ่ มันนั่งกับฉัน มันว่ามันเห็นไอ้โหมดเดินไปเดินมา มันเลยจะลงไปจัดการ ความเงียบสงัดเข้ามาแทนที่การสนทนา แต่ภาพที่ผู้ใหญ่เห็นคือ เสือตัวใหญ่เท่าควาย กัดก้านคอไอ้ยง ไอ้ยงมันร้องจ้าไม่ถึงอึดใจ แล้วผู้ใหญ่ก็ตื่นมานี่แหละ เชื่อเหลือเกินว่า ถึงตอนนี้ไม่ใช่แต่ลูกบ้านเท่านั้นที่ขวัญเสีย ผู้ใหญ่ผันเองก็คงไม่ต่างกัน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นี่ดุกเอง ลงมาดูรอยนี่สิ นี่มันรอยเท้าคนชัดๆเสียงแหบแห้งแทรกผ่านความมืดขึ้นมา ผู้ใหญ่ผันแทบบ้าตายขนลุกวาบไปทั้งตัว นี่มันเสียงหมอดุกแต่ทำไมแกถึงเดินเข้ามาหาแบบเงียบเชียบเช่นนี้ ผู้ใหญ่ผันรวบรวมสติ ทำตามคำสอนของคนโบราณโบราณ ถ้าหากตัดสินใจคิดว่าเจอเสือสมิงแบบนี้แล้วให้ลองยื่นไม้ขีดติดปลายปืนไปให้มันจุด หากมันปฏิเสธให้จุดไฟและลั่นไกใส่หน้ามันทันที ทำไมมึงไม่จุดตะเกียงมาวะไอ้ดุก มึงมองเห็นเหรอผู้ใหญ่ซัดคำถาม ตะเกียงมีผู้ใหญ่ แต่ฉันลืมไม้ขีดไว้ตรงไหนไม่รู้ เสียงแหบๆของหมอดุกตอบอย่างช้าๆ ผู้ใหญ่พันเริ่มเอะใจ เอา เอาไม้ขีดกูไปใช้ จุดไฟซะบ้าง จะได้รู้ว่าผีว่าคน มืดมืดมันมองไม่เห็น หมอดุกทำท่าทีเป็นหยิบกักไม้ขีด แกเอื้อมสุดแขนพอจับได้กักไม้ขีดเปิดมันออกแต่ยังไม่ทันที่จะได้จุดไฟ พับพาสิ หลุดมือหล่นหมดอีกจนได้ สิ้นเสียงแหบๆของหมอดุกไม่ถึงชั่วลัดปลายนิ้วมือ เสียงปืนลูกซองเดี่ยว ในมือผู้ใหญ่ผันก็ดังแผดลั่นป่าแทบแตก สิ้นเสียงเดี่ยวตาเสือ ร่างหมอดุกที่ถูกอัดด้วยแรงดินปืน กิ้งถลายไปด้านหลัง แกร้องโวยวายด้วยความเจ็บปวด แสงวาบจากปากกระบอกปืน ทำให้เห็นว่าหมอดุกโดนเข้าให้แล้ว ผู้ใหญ่ผันหน้าชาพร้อมด้วยความงุนงงในเสียงที่ตามมา ผู้ใหญ่จะยิงฉันทำบ้าอะไร นี่ฉันหมอดุกนะ หมอดุกขึ้นเสียงตอบแบบมีอารมณ์ ยังดีที่ฉันพอมีของดีติดตัวบ้าง ไม่งั้นคงหน้าแหก หมอดุกพูดพลางจุดไฟในตะเกียงที่ถือมา ทุกคนอ้าปากค้าง ไม่อยากเชื่อว่ากระสุนขนาดสิบสอง ไม่ระคายผิวหมอผีแม้แต่น้อย ซ้ำยังฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วผิดปกติวิสัย ผู้ใหญ่ผันกัดฟันจุดไฟในตะเกียง เพื่อพิสูจน์ที่มาของต้นเสียง แสงไฟสว่างวาบส่องให้เห็นหมอดุก นั่งนวดหน้าลูบอกที่โคนต้นสยา ผู้ใหญ่ตะโกนถามออกไป เอ้า หมอดุก เป็นไงบ้าง หมอดุกตอบแบบขุ่นๆ เออ ยังไม่ตาย ฉันเองผู้ใหญ่ ลงมาได้แล้ว ไอ้สมิงคงไปไกลแล้ว ล้ออยู่คู่ใหญ่ เมื่อทุกคนแน่ใจ จึงพากันลงมานั่งข้างตะเกียงไฟ ที่หมอดุกเป็นคนจุดไว้ ต่างคนต่างระแวง ไม่มีใครกล้าหลับอีกเลยจนรุ่งเช้า น้ำในกระบอกไม้ไผ่กำลังร้อนได้ที่ ทุกคนจัดแจงดื่มมันพร้อมเคี้ยวใบกระท่อม เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ตื่นตัว ผู้ใหญ่ผันยังรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ซึ่งถ้าหากหมอดุกไม่มีของดีติดตัวแล้วไซ แกก็คงเป็นฆาตกรดีๆนี่เอง พอแดดเริ่มจ้า ทุกคนก็ยืดเส้นยืดสาย พร้อมที่จะออกล่าไอ้โหมดต่อ แต่สิ่งที่ทุกคนต้องมีคือ ความระแวดระวังให้มากเป็นเท่าตัว คนเดียวทำไมถึงทำให้ทุกคนหวาดกลัวได้ถึงเพียงนี้ เหล่าชายผู้ตามหาไอ้โหมด เดินลัดเลาะแนวไม้มุ่งหน้าสู่ปางไม้ ตลอดทางมีแต่ร่องรอยการเดินย่ำ นี่หรือผู้แก่กล้าวิชา อีกไม่นานก็ถึงปางไม้ไอ้โหมดแล้วผู้ใหญ่ หนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นมา หลังจากที่เงียบกันมานาน เออว่ะ ทุกคนเตรียมปืนให้พร้อม ถ้ามันขัดขืนก็ให้ลูกปืนมันไปกิน กูรับรองกับกำนันเอง ผู้ใหญ่สั่งแบบเคร่งขรึม ผ่านทางด่านใหญ่เข้าไป เบื้องหน้าคือแคมป์คนงาน ซึ่งตอนนี้แทบจะดูเหมือนร้างหรือ เพราะอยู่ในช่วงของการต่อสัญญา ไม่มีใครกล้าทำไม้ ถ้าไม่มีคำสั่งจากทางการ สภาพกระท่อมปนสังกะสี สร้างขึ้นแบบง่ายๆ มีอยู่สี่ห้าหลัง วางกระจายอยู่ตามโคนต้นกระบอกยักษ์ ลานกว้างในแคมป์บ่งบอกให้เห็น ถึงความรุ่งเรืองที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ สงสัยแต่ว่าทำไมภายในไม่กี่เดือน กลับเงียบเชียบผิดปกติเช่นนี้ ไอ้โมด นี่กูผู้ใหญ่ผัน มึงทำความผิดในเรื่องที่สัญญาไว้ วันนี้กูจะพาตัวมึงไปส่งทางการ ผู้ใหญ่ผันตะโกนลั่นเป็นเสียงเดียว ออกมาเถอะว่า กูไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อ มาคุยกันแบบที่เคยทำ สิ้นประโยค ไม่มีแม้แต่เสียงผู้ใดจะตอบ แว่วแต่เสียงบางอย่าง กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เสียงที่เย็นเฉียบบาดใจ สั่นสะท้านมาตามลม ฮู้ ฮึม ฮึม ฟังดูบางครั้งก็คล้ายเสียงหมาใน ฟังแบบตั้งใจ ก็เหมือนจะเป็นผู้ชายร้องไห้โหยหวน เวลาบ่ายแท้ๆ ทำไมถึงวังเวงน่าขนลุกแบบนั้น เอาก็เอาวะ กูว่ามันคงรู้ตัวแล้ว ถ้าไม่ออกมา ก็ถึงเวลาเราไปลากคอมัน ผู้ใหญ่ผันเริ่มปลุกระดม แบ่งกันไปเป็นคู่ คอยระวังหลังให้กัน ถ้าเจอมัน ให้ใช้กำลังก็ต่อเมื่อมันขัดขืนนะ กูไม่อยากให้มีการฆ่าแกง ผู้ใหญ่กำชับพร้อมพูดขึม ทุกคนรู้ใช่ไหม ไอ้ยงมันเสียท่ากับอะไร ไอ้เขมรนั่น อาจเป็นมากกว่าที่เราเจอในหมู่บ้านก็เป็นได้ กูภาวนาให้มันไม่ต่อสู้เถอะวะ ระวังตัวให้มาก ทุกคนพยักหน้าเป็นการตกลง เฮ้ย เดี๋ยวสิวะ เอานี่ไปเป็นขวัญกำลังใจ มา กูเป่าให้ หมอดุกยื่นมือออกไปจับแขนแต่ละคน เพื่อผูกสายสิญจน์ก่อนว่ามนห่วง เอ้า โชคดีมีชัยเว้ย ได้ของดีแล้ว ทุกคนใจมาเป็นกอง ต่างจับคู่แยกย้ายกัน ออกตามหาไอ้โหมดด้วยความหวัง ผ่านไปสองชั่วโมง จากการค้นหาสิ่งมีชีวิตในกระท่อมทุกหลัง เดินเข้าไปในที่ทำไม้ทุกที่ ไม่มีวี่แววไอ้โหมดแม้แต่น้อย คงจะจริงอย่างที่เขาว่า ไอ้โหมดมันคงล่องหน แอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งก็เป็นได้ เมื่อสิ้นสุดความพยายาม บางคู่ก็กลับไปนั่งรอที่กลางลานแคมป์ไม้ ป่าแทบแตก เสียงลูกซองกระหึ่มดังขึ้นนัดหนึ่ง ผู้ใหญ่ผันตกใจรีบวิ่งไปที่ต้นเสียง ห่างไปไม่ไกลเห็นหมอดุก้มมองดูอะไรสักอย่าง โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ